ชมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เหลือเกิน มีผู้ชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบ ปี
ครับ
ฉลองปีใหม่ก็ดื่มเบียร์ตั้งวงดื่มกับเพื่อน
อา
ปรากฏเผลอยังไงไม่รู้อีท่าไหนอะค่ะ เขากลืนฝาจีบขวดเบียร์
ฮะ
นี่ดูภาพเอ็กซเรย์
ฮะ
กลืนลงคอไปด้วยแล้วไปติดหลอดอาหาร นี่คือเพจของโรงพยาบาลนครพิงค์เอาภาพเอ็กซเรย์โอ้โหหวาดเสียวมาก
ครับ
นี่คือส่องกล้องลงไปอะค่ะ คุณหมอคงจะได้ภาพนี้ออกมา เป็นผู้ป่วยชายวัย สี่สิบ ปี มารักษาตัวที่โรงพยาบาล บอกทานอาหารสังสรรค์ปีใหม่กับเพื่อนๆ แล้วใส่ฝาขวดเบียร์ลงไปในแก้ว
อืม
ใส่ทำไม เขามีเหตุผลนะ
ก็นั่นน่ะสิ
จะได้ไม่ไม่สลับกันไง จะได้รู้ว่าแก้วไหนเป็นแก้วของตัวเอง
เฮ้ย
ก็เลยเอาฝาเบียร์ใส่ลงไปในแก้ว
อ้าว เหรอ
ทีนี้มันมีจังหวะแบบ ยกดื่มจนหมดอะหมดแก้วอะพูดง่ายๆ
ยกดื่ม อา
กลืนฝาเบียร์ลงไปด้วยเลย
ๆ ๆ
ก็เนี่ยค่ะต้องพามาหาหมอที่โรงพยาบาล คุณหมอตกใจมาก หลังจากเห็นฟิล์มเอ็กซเรย์คือฝาเบียร์ยังติดอยู่ที่หลอดอาหาร แล้วมันอันตรายมากคุณผู้ชมดูฝาเบียร์คือมันเป็นจีบถูกไหม
ใช่ ๆ
แล้วมันมีความคม เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดอันตรายกับหลอดอาหารได้
โอ้โฮ
ที่สุดแล้วต้องส่องกล้องเข้าไปแบบนี้แล้วก็เอาเครื่องมือไปคีบฝาขวดเบียร์ออกมาได้อย่างปลอดภัย
ครับ ปกติอะเวลาไปเอามือจับตรง
โอ้โห